หยุดเผา ได้ห้าดี อากาศดี สุขภาพดี ดินดี สิ่งแวดล้อมดี รายได้ดี
ในปัจจุบันประเทศไทยมีพื้นที่การเกษตรประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านไร่ ซึ่งหลังจากฤดูการผลิตจะเกิดเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเป็นจำนวนมาก โดยทั่วไปเกษตรกรเมื่อทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตการเกษตร หรือภายหลังการเก็บเกี่ยวแล้ว มักจะเผาทำลายเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ในพื้นที่ทำนาที่พบปัญหามากในพื้นที่ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคเหนือ คือการเผาตอซังข้าว เพื่อความสะดวกในการไถเตรียมดินสำหรับการเพาะปลูกในรอบถัดไป การเผาเศษวัสดุทางการเกษตรส่งผลให้เกิดปัญหาวิกฤตหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เกิดขึ้นในพื้นที่หลายจังหวัดของประเทศ นอกจากจะทำให้เกิดมลพิษ และหมอกควันทำลายชั้นบรรยากาศของโลกแล้ว ยังเป็นการทำลายอินทรีย์วัตถุ ธาตุอาหาร และโครงสร้างดิน ทำให้ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ทำให้ผลผลิตลดลงและมีต้นทุนการผลิตเพิ่มสูงขึ้น จังหวัดยโสธรได้รับมอบหมายจากกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสอง ให้ดำเนินการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ดังนั้น สำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธร ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอค้อวัง ได้จัดทำโครงการสร้างการรับรู้การหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร และสร้างเครือข่ายเกษตรปลอดการเผา ณ กลุ่มเครือข่ายเกษตรกรหมู่ที่ เก้า ตำบลน้ำอ้อม อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร ซึ่งมีการฝึกอบรมให้ความรู้การทำการเกษตรปลอดการเผา การสร้างเครือข่ายเกษตรกร เพื่อร่วมกันกำหนดแนวทางการจัดการเศษวัสดุการเกษตร นอกจากนี้ยังมีการสาธิตและฝึกปฏิบัติ เรื่องการจัดการเศษวัสดุการเกษตร โดยมีการสาธิตการเพาะเห็ดฟางกองเตี้ย และมีการสาธิตการทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกอง เพื่อเป็นการแสดงให้เกษตรกรได้เห็น และได้เรียนรู้ เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง และเพื่อให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีจากการปฏิบัติทางการเกษตรแบบปลอดการเผา
เกษตรกรค้อวัง ร่วมใจ หยุดเผา เราทำได้